นี่ผมมาขีดให้เขานะ
ครับ
ทีนี้ว่า คือเราจะบิดมุม บิดมุมเพราะตรงนี้มันเป็นแข้งสิงมันมนมันไม่ได้เป็นเหลี่ยม
ครับ
แล้วสุดท้ายเนี่ยตรงนี้ไม่สามารถก่อแปะได้นะมันจะหลุดลงมาเนี่ยเพราะมันยื่นมาก ก่อชักก็ไม่ได้เพราะว่า มันใช่ไหม ก่อยากอ่ะ คือมันไม่ใช่ก่อให้แข็งแรงอย่างเดียวมันก่อให้เป็นรูปทรงด้วยแล้วแต่ละกลีบมันบิดไปเรื่อยๆกลีบที่มุมหัวเข่าทำหน้าที่อีกแบบตรงนี้อีกแบบ ก็เลยเดี๋ยวถ้าเกิดก่อหน้ากระดานเสร็จนี่คือหน้ากระดานเนี่ย หลังหน้ากระดานบนเอ้ยหน้ากระดานล่างนี่หลังหน้ากระดานล่าง ก่อขึ้นไปเป็นแข้งสิงไปแล้วพอถึงบัวหลังไอ้บัว ที่เลยหลังสิงขึ้นไปอีกชั้นน่ะ
ครับ
ปักเหล็ก ต้องเอาเหล็ก9 มิล ผูกเหล็กเลยตรงบัว ปากฐานน่ะ ไม่งั้นไม่ได้อ่ะไม่งั้นจะก่อพอกยังไงอ่ะ มันออกมาเยอะมากนะ เทก็ไม่ได้ มันก็เหมือนกับเทในตัว ก่อไปเทไปอย่างเงี้ย ผมจะต้องเอาหุ้มนู่นเลยมันขึ้นไปถึงนู่นน่ะ หุ้มถึงหลังทับเกษตรนั่นน่ะ ไหนอะเอากระดาษมาที่ สมมตินี่หัวเข่าพระ ใช่ไหมนี่ทับเกษตรอยู่นี่ เนี่ย ตรงเนี้ย
ถ้าเผื่อเราใช้เหล็ก
เนี่ย เยอะมาก เพราะเนี่ยพอก่อตรงนี้เนี่ยมัน
บางๆเหมือนเป็น
ตรงนี้ เนี่ย เดี๋ยวนี้ เนี่ยเส้นนี้คือเส้นนี้ พอถึงตรงนี้ต้องเอาเหล็กต้องปล่อยเหล็กตรงนี้ใช้เหล็กเลยเนี่ยใช้เหล็ก เพราะไอ้นี่มันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว มันประมาณเป็นกระบี่เลยนะเพราะไอ้มันขาดนะเนี่ย ตรงนี้เนี่ยนี่ฐานเขียงมานี่ ที่ขาดหมายความว่าข้อจำกัดมันนะเนี่ยฐานเนี่ย มันมานี่เลยไอ้นี่ไปแปะอยู่บน ทองแดงเท่านั้นนะผูกเหล็กเลยเนี่ยแต่อย่าไปเชื่อมกันนี่เขาเชื่อมกับเราเนี่ย งอกไปข้างล่างเนี่ย
ถ้า
ถ้าไปก่อเพราะไม่อยู่อ่ะ
มันจะแยกกัน
เพราะว่าเคยเห็นมาแล้ว แม่งออกมาเป็นกระบี่เลยใช่รัดเลยนะ
ครับ
เอา12 มิลรัดด้วยซ้ำมั้งนี่วิศวกรอยู่นี่ ให้พี่ป๋องช่วยดู ตรงนี้ไม่งั้นไม่ได้ พี่ป๋องนี่เขารอนี่อยู่นะเขาให้ข้อมูลยังใช่ไหม
ให้ข้อมูลว่า มันจะทำกลวงลำบาก
ก็ต้องทำเป็นตันไปเลย ทำกวงลำบากไหมอ๋อนี่เหรอ โอ้โหพี่ป๋อง
ทีเนี่ย ก็อยากให้ได้กลวง
เหรอ จะเบาดีเนาะก็ทำกวงสิทำเทไม่ได้เหรอ
ถามอาจารย์ที่
ทำไมอ่ะ
เป็นไง
ก็คือถ้าเทเป็นแบบตัวฐานอาคารอ่ะมันจะตั้งขึ้นเสาขึ้นคานมาซึ่งไอตัวรูปฐานชุบชีตัวเนี้ยมันทั้งบิดทั้งแอ่นมัน
โนเราเอาแค่นี้ เทขึ้นไปทำไมอ่ะ เอาแค่นี้ไงพูดถึงหน้ากระดานล่างซึ่งยื่นสุด ส่วนแข้งสิงนั้นมันลึกเข้าไปนู่นแล้วไม่เกี่ยวเอาเฉพาะตรงนี้เม็ดกว่าเนี่ยนี่ให้เขาดูดิ เนี่ย นี่เอาช่วงนี้พุ
ก็ทำเป็นเสาครับ
เพราะไอ้นี่มันก็ล้วงเข้าไปเป็นไส้เป็นอะไรลึกเข้าไปอ่ะ
หมายถึงว่าอาจารย์ จะทำเหมือนฐานอาคารข้างล่าง
ใช่ก็นี่ไงได้ไหมล่ะเอาเฉพาะช่วงนี้พี่ป๋อง ข้างบนก็เทปิดเลยแล้วก็ก่อนี้ขึ้นไปไง จะไม่รู้ตามใจถ้าจะก่อไปให้มันหนักทำไมล่ะ เยอะแยะ
คือ เขากลัวว่าจะไม่ได้รูปร่าง
คือถ้า ตามรูปเนี้ยถ้าเสามันลงมันก็ลงได้ตรงตำแหน่งนี้ถ้าตรงตำแหน่งโน้นถึงวนไปถึงข้างหลังมันก็
ก็ลงพื้นอยู่ดี
เป็นลงพื้นอยู่ดี
ไม่เราก็แคนออกไปจากนี่ไม่ได้เหรอ
ซึ่ง
เออได้ไหม
ทำเหล็กแคนออกไปเป็นคานยื่น
ทำอย่างนี้ขึ้นมาแล้วพับขึ้นไม่ได้เหรอจากข้างล่างขึ้นมาเนี่ยใช่ไหมทำเป็นกระดูกอะเนี่ยขึ้นมาเนี่ย
คอนกรีตหรือเหล็ก
ก็ทำเป็นคอนกรีตไง แต่ว่าถ้าเป็นเหล็กก็ได้เหล็กเนี่ยได้หมดแหละ ไม่รู้นะตามใจเพราะว่าตรงเนี้ยถ้าพูดถึงก่อนนะพี่ป๋องยิ่งก็ดีเพราะมันสกัดได้แต่ถ้าเทนะพลาดขึ้นมาสกัดไปซวยเลยนะเนี่ย แต่ว่าถือเห็นว่ามันหนา
เทก็สกัดได้
ก็สกัดไปเจอเหล็กไง
ถ้าทำเป็นเปลือกบางสัก8 เซน10 เซนได้ไหม ขึ้นรูปให้เป็นลำลองไปก่อนแล้วให้อาจารย์มาปั้น
ใช่มันก็จะข้างในก็จะเป็นกรุบโพ
นี่ก็ยื่นมาได้เป็นสลับยื่นออกมาก็ได้เลย
ไอ้ที่ฉีดไว้เนี่ยผมเผื่อไว้แล้วนะ โอ้โหเส้นไหนบ้าบอยมันเส้นคืบหนึ่งเลยเอาตรงไหนเนี่ย
ด้านนอกครับอาจารย์
จะนอกไหนมันไม่เห็นเลยมันเป็นวอลลุ่มหมดแล้ว
เส้นนี้ครับ
ไม่อ่ะเหรอ
ครับ
ไม่ตรงโค้งนั่นนะ
ตรงโค้งเส้น
คุณไม่เอาเมจิกขีดนี่วันนั้นผมฉีดเอาไว้ทีมันยังตอนนี้มันเบลอแล้ว
อาจารย์ขีดไว้ให้เส้นนอกครับ
ยังไงสรุป
ทำสลับออกมาเลยทำเป็นสลับออกมาแล้วก็ ตรงนี้จะเทเป็นคอนกรีตหรือจะก่ออิฐก็ตามใจแต่ตรงนี้ขอกลวง
ด้านล่างนี่มันเป็นอะไรเหล็กปูน
ตัวล่างเป็นอะไรพี่ป๋อง
เป็น
เป็นคอสลอหรือเป็นเหล็ก
คอสลอเป็นแผ่นออกมา
อ๋อ
ตามรูปแล้ว
ออกลึกแค่นี้เลยนะเป็นแผ่นออกมาโอเค
ใช่ใช่เป็นแผ่นอาจจะ ปอดหน่อยก็หนาสัก15 เซนหรือ12 เซนครึ่ง
ไม่ คือแผ่นที่อาจารย์ว่าเนี่ยคือ
วาง
ลงพื้นหรือว่าลอยอยู่ตรงนี้
อาศัยบนนี้
เขาจะให้มันถ่ายลงตัวนี้ไง
อาศัยบนนี้ได้ไหม
ตัวคานหลักเนี่ย
แล้วถ้าสแลบมันวิ่งไปทางนู้นล่ะฮะมันจะอยู่ยังไง
ก็ลอยไงแคนติลีฟไง มันรับหนักของมันได้เอง
แคนทิลีฟแล้วฝั่งนู้น มันจะไปยึดกับอะไร
ข้างนู้นไม่มีนะพี่ป๋อง
ไม่ต้อง
ข้างนู้นไม่มีอย่าแคนทิลีกไปก็ต้องไปมีตัวนั่งตรงไหนอะ ต้อง
ก็โน่นแหละ
ไปหลังนู้นเลยเหรอ โอ้โหโอ้งอไปหลังเลยใช่ไหมฮะ
ครับก็เป็นแผ่นพื้นรูปร่างอย่างนี้เลย
โอ้ เป็นแคนทิลีกออก แล้วข้างล่างก็ก่อเอานิดนึง
เพราะว่าข้างในตรงนี้มัน ก็ไปไม่ได้
นอกจากจะข้างล่างนอกจากจะก่อแล้วยังอาศัยพื้นได้อีก รับน้ำหนักได้อีกไง
คือพี่ป๋องก็จะให้มันถ่ายลงนี้ถ่ายลงคานตัวนี้เขาจะ
ก่ออะไรด้วย
<laughs> ใช่ไหม
แล้วก็การที่มันมาอยู่ข้างบนนี้ก็คือมันจะเป็น cantilever slab ได้ด้วย
อืม
แต่พอมามันไม่ไหวมันทรุดมันก็ไป วางอยู่บน คือก้ำกึ่งไง คือจะว่าคานไอ้ slab ยื่นก็ว่าได้จะว่า slab มาแล้วก็มีปลายรับก็ได้
อืม
หรือ เทคานปูนตามโค้งไปนู่นแล้วเราก็ อย่างนี้มันจะดีกว่าไหมครับอาจารย์
slab ดีกว่า มั่นคงกว่าเพราะว่า มันได้กว้าง
มันจะลอยแบบระดับลอย
แต่มันก็จะลอยอยู่
ตรงนี้อาจารย์ก็จะก่ออะไรขึ้นมา
ไม่ มันก็เป็นผิวอันนี้มันจะต้องถูกควบคุมพัฒนา finishing
ห
ไปจากข้างบน
รือเป็นคานก็ได้
หรือเป็นคานปูนวิ่งไปตามรูปนี้
เป็นคาน แล้วแต่ว่าข้างบนพี่ก็ขอเป็น slab ด้วย
เข้าใจครับก็คือเทคานปูนขึ้นมาก่อนสมมติเสมอนี้
เป็นคาน
แล้วตรงนี้ก็ค่อยลาดสแลบไปเข้าไป
ลาด slab ยิ่งแจ๋วใหญ่เลย
มันคือสมัยก่อน
เหมือน T-beam อะ
คานกับแผ่นพื้นในที่พื้นในที่
เทในที่
คานพื้นในที่ แล้วจะขึ้นเสาตรงไหนก็ขึ้นจาก slab ตัวนี้ได้เลย
ได้เลยจะขึ้นเสาขึ้นผนังอะไรก็
อ้าวบอย ไหนบอยไปไหนวะ
มีคานอยู่ข้างนอกยิ่งดีใหญ่เลยยิ่ง stiff ใหญ่เลย
แล้ว step บนที่จะให้มันกวงอันนี้จะ
รถจากนี้ขึ้นไปเนี่ย
ก็ก่อจากตรงนี้แหละขึ้นไปเลย
มันก็ต้องมีทับ
แล้วพอถึง
อ๋อพี่ป๋องไม่ตรงนี้ไม่ต้องเทแล้วก่อเอาเหรอ
ไอ้
แล้วเททับนี่เอาใช่
บนจากนี่ใช่ไหม
บนนี้จะต้องจำเป็นต้องมีคานอีกไหมฮะถือว่าก่อขึ้นมาแล้วมีคาน
อะไรก็ได้ ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วแล้วแต่มีคานอีกก็ได้
ครับแล้วก็เทสแลบปิด
อาจารย์จะ
ใช่เทสลับปิด
เทสลาปิดไปเลย
ไม่งั้นมันก่อต่อขึ้นมาไม่ได้
ใช่
เมื่อมันก่อข้างบนนี้ไม่ได้ไง ข้างบนนี้ก็หนานะนี่ข้างนี้ก็หนา
ข้างบนก็หนักอยู่
อยู่ชิดเลยหรือว่ามาตรงนี้
ก็ ล่นเข้าไปนั่นแบบเมื่อกี้นะนี่พี่ป๋อง
เอาจากนี้ขึ้นไปอาจารย์ก็จะค่อยๆก่อ
เกือบจะตันเลยครับข้างบน
นี่พี่ป๋องเอาดูนี่นี่ให้เข้าใจก่อนเนี่ย
ข้างบนก็
เห็นไหมพี่ป๋องที่พี่ป๋องพูดคือตรงนี้เนี่ยมาก่อล่นเข้าไปเนี่ยตาม proportion มันอย่างนี้ใช่ไหมฮะ นี่อีตรงนี้ก็จะหนาพอๆกันแหละแต่ก็ต้องยอมอ่ะ
ข้างบนนะเกือบตันเลยนะครับ
ยอมไหนนะ
ข้างบนเนี่ยเกือบตันเลยครับ
จากนี่ไปเหรอ
ใช่ต้องตันน่ะเพราะว่า
จากตรงนี้ขึ้นไปเกือบจะตัน
ถ้าไม่ก่อตันมันก่อไม่ทำไม่ได้อ่ะ
นึกว่า
เพราะมันเป็น finishing แบบนี้ใช่ไหมมันไม่สามารถที่จะไปเว้นพื้นที่ได้อะ เว้น ช่องข้างใน
เป็นอย่างนี้
มันจะเป็นแบบ
อันนี้เป็นพื้นใช่ไหมฮะ
ฐานอาคาร
อันเนี้ยเราก็จะก่อเราก็จะเทคอนกรีตใช่ไหมอาจารย์ แล้วอันเนี้ยเราก็จะก่อขึ้นไป ก่อขึ้นไป แล้วอันเนี้ยเราก็จะเป็นแบบ
นั่นนั่นน่ะ
นี่เป็นฐานพระนะครับ
ใช่
แล้วจากเนี้ยเราก็จะค่อยๆก่อ
ตรงนี้มันจะเต็ม
ไปเป็นตัวเป็นอะไรไป
จะต้องก่ออีกชั้นหนึ่ง
มันจะเกือบเลยครับ
ตรงนี้มันจะไปทับอยู่
เนี่ยต้องตันแล้วล่ะ
เลยขึ้นไป
ตัน
ใน section นี้นะครับ
ก็คือตัน
น้ำหนักมันจะอยู่
เผลอๆจะต้องเททับอีกไหมน่ะ
รอบเลยด้วยซ้ำใช่ไหม
รอบเลยรอบเลย
ใช่ครับรอบเลยรอบตัวเลย ทีนี้ไอ้ตัวในคานปูนก็จะวิ่งบนนี่เลย หรือว่าอันนี้จะอย่างนี้อีกก็ได้ที่อาจารย์บอกว่า
ก็น่ะพี่บอกเขาต้องการอย่างนั้นไงนั่นน่ะเขาต้องการอย่างนั้น ให้มันมาลงตัวนี้
ใช่ครับอันนี้ก็ก่อ อันนี้ก็คืออันนี้ก็คือตัวนี้
ข้างล่างตรงฐานอาคารเราใหญ่ๆเราก่อเสร็จเราใส่เป็นโครงสร้างออกแล้วเราค่อยปาดอีก ข้างล่างให้มันบางๆ
ระบบ
แต่ว่าข้างบนอ่ะ
คานลง
แต่ว่าข้างบนเราก่อนกันเพราะว่ามันรวมตัวมันจะเป็นหลักการเดียวกันตัวฐานอาคาร ข้างบน
แต่ว่า เนี่ย เวลาถ้าเกิดจะใช้วิธีนี้นะ ต้องเผื่ออีกนิด ไม่งั้นเดี๋ยวคุณสกัดตายเลย เพราะมันจะรู้ว่าไอ้เนี่ยจริงๆตอนนี้ก็เผื่อไปแล้วแหละแต่ว่า มันก่อพอกมันดีกับสกัดไง เนี่ย นี่ถ้าเกิดกลัวว่าจะ
เยอะ ไม่งั้นเดี๋ยวมีปัญหา
เพราะว่าโดยเทคนิคนี้มันพอดีไม่ได้อะ
แต่ว่าไอ้ นิดเดียวนะจริงๆเนาะ
ใช่ไหม
ไปหน่อย
เนี่ยไม่ใช่พูดถึงความเนี่ยอย่างเงี้ยเส้นเนี่ยอาจจะต้อง ว้าวเนี่ยมันใช่ไหมตรงนี้มันจมเข้าไปนี่ยื่นออกมา
ถ้าหดเข้าไปช่องว่างจะลดลงไปเยอะเลย
ครับ
แล้วยิ่งข้างหน้าเนี่ยมันเป็นแบบนี้
ช่องมันไม่ได้เยอะนะครับอาจารย์สุริยา ช่องว่างจริงๆก็เดี๋ยวหดเข้าไปข้างใน ไม่รู้กลวง
ก็คือข้างบนนี้ใช่ไหมฮะ
ข้างใต้เนี่ยช่องมันจะไม่ใหญ่มาก
ใช่
อันนี้คืออาจารย์ finishing แล้วใช่ไหมหรือว่า
เพราะมันต้องหดเข้าไปข้างในหมด
finishing ออกมาอีก
โอ้ finishing นี่เผื่อต้องสิบต้องนี่เผื่อแค่นี้
อ๋อ งั้นแสดงว่าก่ออิฐตรงแนวนี้
ใช่
ก่ออิฐมันก็
ก็คิดจากตรงนี้ฮะ
ก่ออิฐมันก็แค่นี้
ที่พูดเมื่อกี้หมายความว่ามันจะไม่ประสานกับหัวเข่าไงมันจะรู้ตรงว่ามันขึ้นไปนู่นแล้วมันนั่งสกัดนี่ไง
อ๋อ
นี่ถ้าเกิดว่าวันนั้นให้เช็คลงมาเนี่ยเป๊ะหรือเปล่านั่นน่ะ เช็คจากไอ้เนี่ย
ครับ
ใช่ใช่
ต้องมี volume เทียบเลย
เออ
มันจะเหลือประมาณกี่เซน 30 เซนช่องว่าง
อันนี้40
คือมันไม่เท่ากันได้
ต้องกันได้
แต่ตรงนี้ 74ส่วนด้านนี้ 30
อ๋อเนี่ยครับอาจารย์ ดูข้างมันจะไม่เท่ากันหมดเลย
คือ
ข้างหลังจะเหลือช่องว่างหน่อยข้างหน้า
เมื่อกี้ชุกชี คือคุยกันว่าจะขอก่ออิฐมวลเบาได้ไหม
ได้ฮะ เขากดน้ำหนักใช่ไหม
ครับ
แหมทีแรกบอกสบายสบายไงไหมกลัวซะแล้ว <laughs> ไปไหนแล้ว <laughs> ทีแรกสบายสบายไหนอะพี่ป๋อง
น้ำหยดมาจากทางไหน
กินบนเบา
ครับ
ก็ได้ <laughs> เพื่อจะ save น้ำหนัก
ครับ
อ๋อ
สรุปก็คือตันแต่ใช้อิฐมวลเบาอยู่ข้างในและอิฐมอญอยู่ข้างนอก
ใช่ครับตัน
ใช่ป่ะ
ไม่จะมีอยู่สองทางเลือกครับ
ถ้ามวลเบาล้วนเลยแล้วปลูกไก่ไม่ใช่
ก็ไม่ใส่
ครับ
อะไรนะอะไรพูดใหม่ที่
ข้างบนเบาล้วนตัน
หมายถึงว่าอิฐมวลเบาตันแล้วก็ข้างนอกนี้ก็กูกรงไก่
แล้วก็ฉาบแต่ฉาบหนา
เต็มพื้นที่เลยและฉาบหนาเพื่อให้ปูนปั้นติดได้
แต่ต้องฉาบหนา แต่ผมกลัวปูนจะไม่ติดกับ
โดยหลักการได้แต่โดยการควบคุมรูปทรงจะไม่ได้เพราะมันไม่เป็นเส้นตรง มันเอ็นข้างหน้าก็มีใช่ คือไอ้ตรงที่เราจะ เอาอิฐมวลเบาก่อเนี่ยให้มันก่อแล้วฉาบได้เลยเนี่ยมันไม่ใช่ไง กลัวตรงนั้น
ไม่ต้องใช้
ถ้ายังก็ต้องแบบคุณเบียร์พูดเอาอิฐมวลเบาก่อข้างใน ใช่ไหมฮะแล้วก็เผื่อข้างนอกอ่ะเอาอิฐมอญก่อชั้น
แต่คุณไปหาทางให้มอนเบากับอิฐมอนต่อ
แบบนั้นนะ
เชื่อมต่อกันให้ได้หรือใช้ปูนกาวก็ได้อะไรก็
เพราะว่าบางทีนะมาข้างเนี่ยอย่างกับไอ้ตัวหน้ากระดานไม่เท่ากันนะมันนี่ตรงนั้นบิดออกอะไรเงี้ยเรา
โลเวลเสาเอ็นทับหลัง
ไป โอเคก็เป็นระบบเสาเอ็นทับหลังแล้วก็อิฐมอนข้างนอกและข้างในมวลเบา
เอาโฟมไม่ได้ข้างใน <laughs> อยากเบาอ่ะโฟมยัดเข้าไป
ไม่จริงๆไม่ใช่ผมมวลเบาเพื่อมารับคานข้างบนนั่นแหละ
ใช่ใช่เพื่อมาเป็นตัวรับท้องแบบ
เป็นท้องแบบข้างบน
แต่ว่าพอเลยหน้านี่พูดถึงหน้ากระดานอย่างเดียวนะแต่ไอ้บัวข้างบนเนี่ยมันไม่มีทางเอาอิฐมวลเบาก่อได้อยู่แล้ว
ครับ ครับมันต้องอิฐมอน
มันต้องอิฐมอนแล้วเผลอๆอิฐนี่ไม่ได้ด้วย ต้องไปเอาซื้ออิฐมาใหม่
อิฐเล็กใช่ไหมครับ
อิฐเล็กได้มีรูอ่ะเพราะมันต้องผ่าต้องอะไรอย่างนั้นสะดวกกว่า
งั้นท็อปก็ไปทำ section อิฐมวลเบาที่เป็นสี่เหลี่ยมเป็นก้อนๆมาที่เหลือก็เป็นอิฐมอญ
อืม
ก็เสาเอ็นทับหลังและอิฐมอนเลยข้างนอก
ก็แค่นั้นแค่ตามที่สเก็ตนั่นแหละข้างบนเป็นอิฐขึ้นไปข้างล่างอิฐมันเบา
เห็นรอยน้ำอยู่เนี่ย
มันต้องมีอ่ะ แล้ว
นั่นน่ะ
ครับ
แต่ถ้าสกัดให้มันเจอสกัดอิฐมอญไม่มีปัญหา
นั่นไงตรงที่นกบอก
อิฐมีรูยิ่งสกัดดีอ่ะ
ตัวนั้นปูนครับพี่ ตัวนั้นไม่ใช่น้ำ
แต่ว่าถ้าเป็นอิฐมวลเบาเนี่ย
ไม่ใช่น้ำหรอ
นั่น
แล้วข้างนี้เป็นน้ำป่ะรอยน้ำป่ะ
ใช่
ตัวนี้ใช่
เห็นก็รู้แล้ว นี่มันตรงนี้ก็ชื้นอะไรมาตรงไหนอะฮะ
ก็ถ้าอิฐมอญตันเลยเกือบ20 ตันครับ
จริงหรือเปล่า
แล้วก็มันหนาแล้วสูง เกือบ
จำที่พูดได้ไหมว่า มันไม่ใช่แค่พระ4 ตันแล้วก็จบนะฐานน่ะมันหนักกว่าพระตั้งเยอะ
เกือบ10 กว่าตันนะแล้วอีกไม่ไอฐานทุก
เนี่ยนะ
ฐานชุกชีนั่นนะ
ที เกือบ
เพราะว่า เพราะฐานนี่มันหนักกว่าพระอยู่แล้วโดยวัสดุด้วยความหนาด้วยอะไร แล้วก็โครง structure ข้างในอีกอะ คือทุกอย่างอะหนักกว่าพระหมดเลย เพราะฉะนั้นไอ้ข้างนี้ พี่ป๋องจะได้สบายใจมาก แล้วพระองค์นี้ใหญ่กว่าองค์นั้นนิดนึงด้วย สูงกว่า ใหญ่กว่า แล้วฐานก็มากมายกว่าอีก
เนี่ยเหรอที่จะเพิ่ม
ใช่ครับ
แต่เดิมมันมีตรงนี้ไม่มีแต่เดิมใช่ไหม
อืมอืม
อ้าวสวยดีไง
อ๋อคิดมาแล้ว
ครับ
อันเนี้ยใส่ขนาดที่มันใส่ได้แล้วปูนหุ้มมิดแต่ว่าไม่ได้คำนวณน้ำหนัก
เออ อ่า
ครับ
ไอ้
ส่งให้พี่แล้วกันหรือให้อันนี้พี่ไปเลยได้ไหม
ระดั
ใช่อันนี้ได้ครับ
อืม
บท้องมันเท่ากับท้องคานเดิมเหรอ
เท่าของคานเดิม
ดูแล้วไม่รู้เลยใช่ไหมว่าของใหม่ของเก่า
ก็ ถ้า save นั่นน่ะ save น้ำหนัก save ให้มันกลวงได้ก็กลวง
อืม
มันมีวิธีนี้เนี่ยท็อปผมเคยทำก็คือว่าไอ้ตรงลวดบัวที่เป็นกลีบบัวนั่นก็ทำกลวงได้แต่ว่าทำเป็นเหล็กขึ้นไป ผูกเหล็กเป็นตะแกรงเลยเป็นกระเช้าอ่ะเอาขึ้นไปวางอ่ะ แล้วก็ข้างในก็ โฟมอะไรก็ได้ก็ปะมันก็เป็นรูป ก็จะ save น้ำหนักไปได้อีกเยอะทำงี้ก็ได้เพราะมันไม่มีประโยชน์ที่จะไปก่อตันนะไม่ใช่ว่าดีนะ มันเห็นรูปร่างช้าด้วยแต่ถ้าเป็นเหล็กเป็นกระเช้าเข้าไปเนี่ยมันจะเห็นเร็ว เหมือนตะกร้าไงนะ
อ่า
แล้วมันจะเห็นรูปทรงแล้วเราจะแก้เหมือนปั้นช่อฟ้าเหมือนอะไรนะทำไมไอ้พวกที่ปั้นไม่เป็นมันปั้นได้เพราะว่าเราทำเหล็กเป็นรูปร่างไปเลย จบเลยทางนี้มันจะ save น้ำหนักได้อีกเยอะมาก ข้างในใช้โฟมเอาก็ได้
อ่า
ที่วัดโพธิคุณอาจารย์โท
ก็ทำแบบนี้ไงฮะ ใส่โฟมด้วย เอาโฟมยัด ทำเป็นเหมือนอย่างเงี้ยเหมือนตะกร้า โอ้ใช่ละมันสามารถเชื่อมได้ด้วย เชื่อมในที่เลย ทำเป็นตะเนี่ยผูก แล้วก็ปั้น เหมือนทำพวกลำยองอ่ะตัวลำยองอ่ะแบบเดียวกันอ่ะ ถ้าอย่างนั้นนะโอ้ พูดอย่างนี้จบเลยพี่ป๋อง เหมือนทำลำยองเหมือนทำช่อฟ้าเหมือนทำหางหงส์อ่ะใช้วิธีทำเหล็กเป็นตัวเลย เอาขึ้นไป โอ้โหแล้วก็ปั้นข้างในก็ยัดไปตามปกติ พุกคิดอย่างนี้ดีกว่า เอาไปงั้นก็ไปดูขนาดเหล็กมาแค่นะ จะประหยัดไปเยอะแล้วก็ประหยัดน้ำหนักใช่
ประหยัดน้ำหนัก
ก็ช่อฟ้าก็ใช้วิธีนี้คือทำจนเป็นตัวเลยอ่ะ เพราะนั้นใครก็ขึ้นได้ ไอ้นี่ดีด้วยเหมาะสำหรับที่เราไม่มีช่างปั้น ใช่ไหมเราก็ตรวจเหล็กพอเหล็กได้มันก็คือปูนได้อ่ะ สบายเลย ประหยัดน้ำหนักไปได้อีกเยอะ
คอนเซ็ปต์เดียวกับที่พี่ป๋องบอกตอนแรก เป็นกึ่ง precast เป็น shelf
ก็ไอ้ คันเทิงคันทัวใหญ่ๆนั้นแล้วก็ใช้วิธีนี้ไปนะ ไม่งั้นยกไม่ไหวอะสิหนักตาย
อันนี้ชิ้นไหนอะครับ ที่อาจารย์พูดถึง
ฐานชุกชี
พูดถึงฐานชุกชีเพราะฉะนั้นต้องไอ้นั่นมา สองคนเท่านั้นไอ้เพลกับไอ้บอยมาจบเลยเพราะมันทำอยู่กับผม มันดัดเหล็กเป็นรูปพวกนี้สบายเลย โอ้โหไอ้เพลกับไอ้บอยทำอะเหล็ก